มันว่าความรักก็จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไร
อ้ายอย่ายิ้มแบบนี้
มาเสมอเธอยังไงเธอ
ว้ายเขาไม่ได้เล่นกล้อง
ไงจะทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป
พี่อยากพี่ไม่อยากรู้แต่โห สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวอีกครั้งนะคะ และวันนี้ปิวจะพาทุกคนมาทำคอนเทนต์ react กันสักหนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่ง react ในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราอยู่ในส่วนของเพลงนะคะทุกคน เพลงในวันนี้ที่เราจะมา react ก็คือเพลงที่มีชื่อว่าง่ายๆหรือ Complete นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งแน่นอนว่าเพลงนี้ก็คือเพลงของออฟโรดกันตภณนะคะ เป็นลูกชายดิฉันเองทุกคน เป็นหนึ่งในเพลงประกอบซีรีส์รักไม่รู้ภาษา Love in Translation ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อ EP 6 เลย หลังจากฉากที่แบบทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นพี่หยางกับน้องภูมิใจเนี่ยเขาก็คืออะไร เขาตกลงปรงใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเขามีความรักกันแล้วก็นี่ไงมาเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยนะคะ อันนี้เห็นใน teaser ออกมาแล้วก็จริงๆดูว่ามันก็ตามเนื้อเรื่องเลยทุกคนก็คือแบบเจอคนที่ใช่อะไรมันก็ง่ายไปหมดนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้เพลงปล่อยเป็นวันแรกดิฉันนอกจากเป็นพิธีกรก็ยังเป็นมัมหมี่ด้วยนะคะ ก็จะมาอัด react ให้ทุกคนดูเลยว่าเพลงง่ายๆเนี่ย MV จะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าต้องน่ารักแต่น่ารักขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูแล้วเดี๋ยว recap กันหลังจากนี้ไป โอ้ย แว่นกันแดดคุณหล่อเลย
ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกัน ใจความสำคัญของคำว่าความรัก
โอ้ยหน้าผมดีมาก
เป็นเรื่องยากเกินเข้าใจรักคืออะไร
อย่ายิ้มแบบนี
ไม่มีใครตอบได้เลย
้
ทุกครั้งที่เจออะไร
โอ้
คล้ายๆกัน กับสิ่งที่ฉันเรียกมันว่าความรัก ก็จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไรยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกล
ยแต่แสงดีมากเป็นแสงอุ่นๆน่ะ
แต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ
ก็เสียงออฟโรดดีขึ้นเยอะมากมากมาก
ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอยังไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป
อ้ายอย่ายิ้มแบบนี้ อุ้ยเพลงดีมากเลยอ่ะ
ก็กลายเป็นรัก
ง่ายๆแค่ได้รักเธอ
แค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
โอ้ยอย่ามองกล้องแบบนี้ ก็
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
เพราะเป็นเธอฉันได้รู้
เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
อุ้ยออฟโรดยิ้มเกินไปนะ
ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดไหน
ชุดยีนชุดนี้หล่อมาก
ที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนดี
โอ้ ย โอ้ยรอยยิ้ม เราแพ้คนที่รอยยิ้มหรือ
ขอบคุณที่จับมือฉันอยู่ทุกที ก็วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ
ป้อนเค้กเหรอ
ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอ
เล่นกล้องสักหนึ่ง ว้ายเขาไม่ได้เล่นกล้องเลย
ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป
พี่อยากพี่ไม่อยากรู้หนู
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอที่มาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ
ว้าย
ก็เพราะเป็น
นี่ไม่อยากเหรอ
เธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ มาเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
โอ้ยสายตาพอตอเกิน
รักไม่ยากเลย
อุ้ยทำดีๆ แอดดิบดี
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอที่มาเป็นเรื่อง
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เมโลดี้จำง่ายมาก
ง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยไม่เคยจะเข้าใจว่าไอ้คำที่ว่ารักมันคืออะไร
เคมงเคมี
ตัวฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงมาทำให้ทุกวันมันพิเศษ
อันเนี้ยตาอวบโหลด อุ้ย
จนฉันไม่อาจปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
แรปดีอ่ะ เพลงน่ารักมาก เพลงน่ารักมาก โอ้
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอที่มาเป็นเรื่อง
ย โอ้
ง่ายๆที่ฉัน
ยน่ารักอ่ะ
ไม่เคยเจอ
ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
ก็เพราะเป็น เธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ
มาเจอกับคนที่ใช่
มาเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเล
เก่งเก่ง
ย
เนี่ยพอตอชัวร์ไปทุกอย่างแล้ว โอ้ยทุกคน น่ารักมากน่ารักมากโอ้ my god อ่ะโอเคตอนนี้ตั้งสติแล้วต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนที่ปิวพอฮึมฮัมฮึมฮัมได้ไม่ใช่อะไรนะคือก็เห็นออฟโรดอะมาโปรโมทอะไรบางอย่างไปบ้างแล้วอะไรอย่างนี้ไอเราก็เลยพอที่จะคุ้นอยู่บ้างซึ่งต้องบอกว่าเมโลดี้เพลงเนี้ยจำง่ายและติดหูมากๆทุกคนคือรับรองว่าใครฟังแบบรอบสองรอบคือร้องตามได้แล้วอันเนี้ยคือว่าไปร้องได้แล้วขอดูเนื้อร้องก่อนคือจำเนื้อไม่ได้สารภาพเลยเราไม่แอปแต่ว่าถ้าดูเนื้อร้องอ่ะนี่ว่านี่จำเมโลดี้ได้แป๊บนึงนะ
ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้และเข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
คือท่อนอื่นยังร้องไม่ได้นะแต่ท่อนฮุกนี่ว่าร้องได้แล้วทุกคนเพลงน่ารักมากและ MV คือน่ารักมากคือแบบเป็นสองชุดที่น่ารักมากผมคือดีมากไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแต่คือออฟโรดช่วยอยู่เฉยๆเพราะถ้าเธอยิ้มอ่ะ
ก็รักไม่ยากเลย
เพลงนี้ต้องบอกว่านอกจากความน่ารักของออฟโรดแล้วเนี่ยมันมีพตอก็คือมีพี่ต้าอู่ของเรามาช่วยเสริมทัพใน MV นี้ซึ่งก่อนหน้านี้ซิงเกิลเพลง
เป็นได้ไหม
ก็คือมีออฟโรดมาเล่นใน MV ของพี่ต้าอู่ด้วยแต่อันนั้นนะปิวไม่แน่ใจว่าแบบปิวรู้ว่าพี่ต้าอู่น่าจะเป็นตัวเองแต่ออฟโรดเป็นใครไม่แน่ใจแต่ว่าอันเนี้ยปิวรู้สึกว่าใน MV ง่ายๆอ่ะนี่คือออฟโรดเลยแต่ว่ารวมๆแล้วคือแบบน่ารักมากคือนี่พูดคำว่าน่ารักไปเท่าไหร่แล้วทุกคนคอมเมนต์มาด้วยคือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมวลมันดีมากๆแล้วก็ถ้าใครยิ่งดูซีรีส์อ่ะมันจะประกอบกันแบบ มันน่ารักเลยอ่ะทุกอย่างมันตอบโจทย์เลยว่าเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ตบมือให้คนแต่งเนื้ออ่ะพูดถึงแต่งนิดนึงละกันอันนี้ปิวรู้มาว่าคุณลูกชายออฟโรดก็คือได้มีการมีส่วนร่วมในการแต่งแรปเพลงนี้ด้วยนะคือปิวรู้สึกว่าเป็นแรปที่ดูไม่บังคับเป็นแรปดูที่ไม่ยัดเยียดเป็นแรปที่ดูแบบเฮ้ยมันกลืนไปกับเพลงไปเลยแล้วก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดมันคือช่วงหลังของท่อนฮุกที่จะแบบปิดจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเลิศนะแก เฮ้ยนี่เปิดเนื้อเพลงอยู่ตกใจทุกคน พี่เจลช่วยเขียนแรปเพลงนี้ด้วยก็คือเป็นออฟโรดกันตภณ and เจเลอร์กฤติมุก oh my god ตบมือ เฮ้ยดีมากทุกคนอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรก็คือถือว่ามาดูเพลงง่ายๆไปพร้อมกับทุกคนละกันไม่รู้ว่า react ทุกคนเป็นยังไงตอนดูเพลงนี้นะคะแต่ยังไงก็ฝากสนับสนุนเพลงง่ายๆหรือว่า Complete ของน้องออฟโรดด้วยนะคะเป็นซิงเกิลแบบ solo single แรกของออฟโรดเลยยังไงก็ฝากไปเล่นแท็กไปเล่นอะไรต่างๆกันนะทุกคนแล้วก็ฝากปั่นยอดวิวกันด้วยนะจ๊ะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ปิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ปิวด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เนาะครั้งหน้าจะมา react อะไรมาเมาส์อะไรฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ